ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อย่างไม่ได้นอนกับกระผมสังคังโรมานอฟคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือวันนี้เราจะมาเล่น Tom and Jerry Chase กัน โดยเกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกม Identity แล้วก็เกม Dead by Daylight นะครับ โดยเราจะได้รับบทเป็นอ่าหนูแล้วก็แมว ทางด้านฝั่งหนูก็จะเป็นทางด้าน Survivor นะครับ ก็คอยดันชีสให้ครบ ห้า ก้อน แล้วก็พังกำแพงเพื่อออกนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งแมวก็จะเป็น Hunter คอยไล่หนูแล้วก็อ่าจัดการหนูให้ครบ สาม ตัว หรือใครจะจับ สี่ ตัวก็ได้นะครับ เอาละจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลย
เอาละครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอย่างเกมไปที่เรียบร้อยนะฮะ โดยผมเลือกเล่นเป็นทางด้านฝั่งของแมวนะฮะ แมวที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นทาร่าเจ้าแมวสาวคาวบอยนะครับ มาจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราต้องออกรูเพื่อมาเก็บอ่า อี เอ็กซ์ พี นะฮะ ไม่รู้ว่าหนูจะออกจากตรงนี้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะออกตรงนี้นะ ออกไหม ออกไหม อ่า ถ้าไม่ออกผมก็จะเคลียร์ของไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้มี X อี เอ็กซ์ พี อีกสามก้อน เมื่อกี้ผมเก็บไปหนึ่งก้อนแล้ว อ่า เก็บ อี เอ็กซ์ พี ครับ ไป เจ้าหนูจะไม่ปล่อยแกไว้แน่ อ่า ดื่ม ดื่มน้ำยาไปก่อน ดื่มน้ำยาไปก่อน อ่า เอาไว้ได้น้ำยาวิ่งไกลนะ ไม่ใช่วิ่งไกล ที่วิ่งเร็ว โอ้ย พูดผิด ผมว่าแมวอยู่ด้านบนแน่นอน โอ๊ย ติด ติด ติด
Hello, motherfucker.
อ้าว อยู่ด้านล่าง อ้า อยู่ตรงนี้พอดี มา อ่า พังไปแล้วหนึ่งตัว มา อีกตัว อีกตัวอยู่แถวนี้ อีกตัวอยู่ตรงนี้ มาเลย อ่า พังตัวที่สอง โอเค เราพังไปแล้วนะ สองตัว เจ้าหนูมันออกด้านบนแน่นอน ไป แถวนี้นี่แหละ ฉันว่านะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอ้โห ระเบิด ระเบิดแบบนี้ ระเบิดแบบนี้ อ่า ปาระเบิดใส่เพื่อนก็ตายไปสิ อ่า โอ๊ย กดผิด อุ๊ย อ่า จับ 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 เออ ทำอะไร ทำอะไร คิดจะทำอะไรฮะ เจ้าหนู อีกตัวหนึ่ง อืม แตกไปสิ แตกไปสิ แตกไปเลย เอ้า กินยาไม่สำเร็จ แมว เอ๊ะ เจ้าหนูทำไมมัน อ่า เก็บไปเลอะไปเลยอ่ะ ดื่มน้ำยาก่อน ดื่มน้ำยาก่อน หนูมัน อ่ะ เหมือนตัวนี้จะหลุดนะ เราไปจับตัวอื่นก่อนดีกว่า มา เจ้าหนู เจ้าหนูสาวตัวนี้ต้องโดนเราจับซะแล้ว อ่า นี่ไง มาเลย ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่เจ้าหนูน้อย มาฮะ มาฮะ ฉันว่าแล้วว่าตัวนี้ต้องหลุด มา เอาตัวนี้ผูกไปก่อนนะฮะ ดื่มน้ำยาโล่ ดื่มน้ำยาโล่ อ่า จับได้อีกหนึ่งตัวครับผม อ่า ผูกอีกหนึ่งตัวฮะ แกจะทำอะไรเจ้าหนูฮะ แกจะทำอะไร แกจะทำอะไร อ่า บินไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ บินไปแล้วหนึ่งตัว อุ๊ย อุ๊ย ไม่โดน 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 อ่า โอ้ น้ำแข็ง อืม เอานี้ไปซะ อ้าว จับอีกหนึ่งตัวครับผม จับอีกหนึ่งตัว มาเลย เจ้าหนูตัวร้าย ตัวนี้จะทำอะไร คิดจะเป่าเหรอ คิดจะเป่าเหรอ อ่า เป่าก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ว่าฉันป่าเชือกได้ยังไงล่ะ กี้ลืมอัพ skill ติดตัวเลเวลสองนะ เพราะว่า skill ติดตัวเลเวลสองจะทำให้เรามองไกลขึ้น ระเบิดหายไปแล้ว ระเบิดหายไปแล้ว หนูน่าจะดันชีตด้านล่างนะฮะ เราไปดูก่อน เห็นแล้ว อ่า มีคนโดนหมาจับแล้วฮะ เราไปจับมันก่อนดีกว่า นี่เรียบร้อยแล้วฮะ เอาเปิดได้ชีสเฉย มา หนูอีกตัวน่าจะมาช่วยแน่นอน อ่ะ อัพ skill ติดตัวเลเวลสองฮะ มองไกลครับ ไปไหนแล้วเจ้าหนู อ่ะ อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า คิดจะหนีฉันเหรอ ปาเชือกไปดี ปาเชือกไปไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ช่วยเพื่อนหรือเปล่า ช่วยเพื่อนหรือเปล่า อ่า เพื่อนแกหลุด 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 อ่า ไม่หลุด หลุดไหมโอ้โอ้โดนระเบิด โอ้โห เจ้าตัวนี้ร้ายมาก โอ้โอ้โอ้โดนอะไรเยอะแยะวะ ล้มแน่นอน อุ้ยล้มจริงด้วย อีหนูตัวนี้แสบมาก ฉันยอมไม่ได้ละ อ้าว มาแบบนี้ก็โดนไปซี โดนไปซี โดนไปเลย อ่า ไปเลย มาสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มีกับดักตรงนี้ฮะ เอากับดักมาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูตัวนั้นมันจะมาช่วย หาไอ้หนูอีกตัวก่อน เขาเป่านกหวีดแล้วอะ น่าจะอยู่แถวๆนี้ นั่นไง อยู่ด้านบนจริงด้วย เฮ้ย ปาไม่โดน ปาไม่โดน วางกับดักอีกหนึ่งอันนะ อ้าว เหยียบเศษแก้ว เหยียบเศษแก้ว แกช่วยเพื่อนแกไม่ได้แล้วหรอก อุ๊ย ปาไม่โดน ปาไม่โดน อ่า จับสิครับ มาเลย อื้อหือ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Tom and Jerry Chase ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในช่วงหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย